ที่ทำงาน อันนี้คือที่ทำงาน เอ้ยตู้คันเฮาไม่อยู่เทิงเนี่ยเป็นหวัดบ่ดีจักเทื่อ
โอ้ยเอื้อยกันยังเห็นเลย
มีแต่มันแยกอยู่หั่นเบิดไอ้บ่ได้เป็นชุดเป็นกล้องมันแยกเลยจับเอาในหน้ากากกับปัญหาบางแกบางลมนอกบางลมในเนี่ยต่างหากเบิด
อืม
ไปแล้วไปเบิ่งก็ได้บ่เป็นหยังดอก
อืมโอเคไปแล้วเด้อซันเด้อ
บังลมนอกอันนี้สีเขียวที่มันเป็นสีดำ
แม่นแล้วมันเป็นสีดำแต่ว่าทางในมันเป็นสีเขียว แม่นละเอ้ย
จะได้เก็บเอา
แม่นทางนอกแล้วเป็นสีดำทางในแล้วเป็นสีเขียว อันบังลมมัน
อืม บังลมดำ
และอันหน้ากากมันเป็นสีเขียว
บางลมนอกสีเขียวเอาสีดำ
เออแม่นแล้วถึกแล้ว
เอาตัวดิดได้เนาะ
เอาตัวกาบเบรก
กาบอ่ะ สีเขียว
ช่วยช่วยเดี๋ยวเนาะนี่ตีเขียวเป็ดนี่นี่นี่เฮ้ยบังตมหน้าสีเขียวเป็ด นี่เลย เป็นหวัดเด้
นี่ นี่เนาะ
อืม
ประตู
คานกลางเนาะ
อ่ะ อืม
ดำเบิดเหรอคานกลางนี่น่ะ
สายต่อก็เขียวกา คาเบกนั่นละ
อันหน้ากากอันเอาเขียวกาบกาบเบรก
อืมเขียวกาเบกนั่นละเขียวกา
มีแต่นั้นน่ะเหรอมีแต่กาบนั่นเหรอมีแต่อันเดียวนั่นแหละ แล้วอันนี้นี่ก็เป็นสีดำเนาะอันอัน อะไรนะอันนี้นี่นะ
บังลมเนาะใน
จับไป
บังลมในเขียว
หน้ากากบี้มีสีเดียวหน้ากากบี้
ลมดำ บังลมในสีขาว เขียวเขียว เก้า เขียว
หางปลาจับไป คานกลาง รุ่นกาบเบรกค่อยเอาอยู่ใส่ระบัดนี้ ค่อยเอาอยู่นี่รุ่น เอาเปลี่ยนเปลี่ยนอันซะบ่ มันบ่มีรหัสละตัวนี้นะเอาตัวนี้ดีกว่าตัวมีรหัสละ คานกลางกาบอืม อืมหางปลา อันนี้ อันนี้ และแล้วก็ตัวนี้นี่ ฝาครอบตัวถังอันนี้ เอ้ยมีแต่สีอันนี้ติ อันนี้ก็มีแต่สีดำ
อืมเดี๋ยวละอันได้กลัวต่อ
อืม
ถึงจ้ะ
นั่นแหละ
อืม
และก็บังตมบี้ อืม สีดำ
อืม
อันนี้ไอ้ลายแล้วจะบอกอันนี้
อืม
เปลี่ยนอันใหม่ ให้ลูกค้า
อืม อ่ะ
เออใจเย็นๆเด้อนะ
นี่จ้ะ
<laughs> ไปนั่นแหละ รหัสหยังบุ เบอร์รหัส
หลังนี้บ่ได้เอาที่
อันนั้นบ่แม่นติบ่
คงบ่ คงบ่จะด้วย
ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ครบหรือยังยังติ
อืมแล้วกดซิเนาะ
อืม
บ่ข่อยลงให้เครื่องนี้เออหาว่าได้เก็บไปนี่
นั่นแหละแล้วก็ยังอะไรอีก
มื้อใดก็ดมอยู่ซื่อๆ
ยังมีอีกสีอัน สีสีเขียวๆอยู่ด้านหลังอันนี้นี่นี่นี่
บังลมในติ
บ่แม่น นี่มันต่ออยู่นี่ไปนี่นี่มันยังมีอีกอัน สีเขียวและสีดำ
ไหน
ยังมีอีกตัวนึงนี่นี่เนาะเราใส่อยู่นี่แล้วมีอัน นี่เขาเอิ้นว่าอันทางข้างหลังมันนะ เสื้อข้างนี่นี่นี่เอ้ยสิ เสื้อข้างนี่แหละสีดำ สีเขียวมีไหมคะ
นี่วะ
นี่ที่บอก
เออมันช่วงมันยาวของก้นมันวะ
เออ มีแต่สีดำว่ะ
แม่นนี่แหละ
มีแต่สีดำว่ะหรือสีแดง
สีดำแล้วมันเป็นสีเขียวใส่กัน ใต้ขัวนี่ เห็นปะ
มีแต่สีดำว่ะเราบ่บ่แน่ใจ
อืมดำ
มีสีสีอันนี้ก็ดำว่ะ
ดำ ดำดำ
อืมอันนั้นแหละสีดำนั่นแหละ
ดำ
เอาสีดำมาเลยเอาอย่างละอัน แล้วก็ยังบางแก บางแกนี่เป็นสีเขียวเอ้ย
เออเลาะตรงแถวนั้น
โอ้เป็นหวัดตายเลยเป็นแบบนี้นะ อืม สีเขียวอันนี้อันนี้ก็เขียวอันนี้ก็เขียวเกิดกันติบอก เขียวเป็ดนะมันบอก เดียวนั่นแหละมีสีเดียวสีเขียวเดียวนั่นแหละ
นั่นแหละอืม มันหลายสองอันเพื่อ
ไป มีอะไรอีกบ้านี่
นี่ก่อนได้ละ
เอาละอันนั้น
ดูไปจ้ะ
เอาละตัวนั้นน่ะ
เก่งก่อนมันจะไหลกว่าไม่ขึ้นนะว่าเก่ง
อืม เฮานี่เด้เฮาก็เป็นหวัดอยู่นี่บ่ดีจักเทื่อ ถ้ามาอยู่เทิงนี้ตลอดแห้งแต่เลยแหละ ครบแล้วบ่เอาลงไปให้เขาเจ้าเบิ่งหรือว่ายังไง
ก็จะเสียวแล้ววะ
แม่นลูกค้าจะเอาแล้ว
เออเอาถ้าเราบ่พออย่างมันเตะไข่ขึ้นมาแล้ว
เออเนาะฉันเอาไว้นี่ก่อนบ่หรือว่าลงเลยลงเลยบ่